ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom VitC จึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง แปดสิบ เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ Boom VitC ดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง หก ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ดี ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom VitC อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย Boom VitC